สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและกราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ตอน แปด โมงนะคะ ก็มีการรายงานเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงิน แล้วก็การตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยนะคะ จากธนาคารกลางนิวซีแลนด์นะคะ ซึ่งธนาคารกลางนิวซีแลนด์เนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับรายละเอียดในการแถลงการนโยบายทางด้านการเงินนะคะ เดี๋ยวให้คุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วเมื่อวานเนี่ยก็มีแถลงการจากคุณเจอโรมพาเวลนะคะ ประธานเฟดด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตอนบ่ายสองโมงค่ะ จะมีดัชนี จี ดี พี ของเยอรมนีนะคะ อันนี้เป็นไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ คาดการไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็น้อยกว่าตัวเลขครั้งก่อนเนาะ แล้วก็ตอนสี่ทุ่มนะคะ จะมีแถลงการจากคุณเจอโรมพาเวลมาอีกแล้วนะคะ มาสองวันติดเลยนะคะ ใครเทรดสกุลเงิน ยู เอส ดี นะคะ ระวังความผันผวนด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ผันผวนหนักนะคะ เช้านี้ปรับตัวลงไปอีกนะคะ ก็ส่งผลให้ทั้งคู่ทองคำแล้วก็ ปอนด์เทียบกับ ดอลลาร์นะคะ ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ แล้วตอนสี่ทุ่มนะคะ ก็ยังมีข่าวยอดขายบ้านนะคะ ก็คาดการณ์ไว้ที่ แปดร้อยห้าสิบห้า เค นะคะ ก็มากกว่าตัวเลขข่าวก่อนเนาะ แล้วก็ใครเทรดน้ำมันนะคะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ จะมีรายงานสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคะ คาดการไว้ที่ติดลบ ห้าจุดหนึ่งเก้าศูนย์ เอ็ม นะคะ โดยประมาณข่าวตามตารางจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มิวก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Stimulus Package ด้วยนะคะ คุณสเตนนี่โฮเยอร์นะคะ เขาเป็นผู้นำเสียงข้างมากนะคะ บอกกับนักข่าวให้สัมภาษณ์ว่าวันศุกร์นี้เขาจะมีการโหวต Stimulus Package วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะคะ ก็คืออที่คุณโจไบเดนเนี่ยกำลังผลักดันกันอยู่ในสภานะคะ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยที่เขาจะโหวตก็จะเริ่มต้นกันโหวตกันตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสภาล่างนะคะ สภาล่างก็คือจะเป็นกลุ่มสสนะคะ ถ้าโหวตผ่านแล้วก็จะเข้าสภาสูงก็คือสวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตนะคะ วันศุกร์เนี่ยอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ สำหรับรายละเอียดข่าวอื่นๆ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณมิวนะครับ เดี๋ยวมาดูของผมกันนะครับ ของผมวันนี้ก็ มีจะมาเล่าในเรื่องของ เอ่อ ธนาคารกลางนะครับของสองประเทศเนี่ยที่ที่ออกมาพูดนะครับหนึ่งคือเจอโรมพาวเวลนะครับ คุณเจอโรมพาวเวลออกมาพูดเมื่อวานนะครับ ว่าจะยังคงนะนี่นี่เป็นแบบสรุปมาให้เลยนะครับ นี่เป็นข่าวจากเพจ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ นี่ก็จะออกมาบอกว่ายังจะเฟดนะครับ ยังจะทำ คิว อี ต่อไปนะครับ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดการใช้ คิว อี นะครับ แล้วก็ มองนะครับว่า ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เขามองว่าตกเป็นตัวเลขเงินเฟ้อ แล้วก็เป็นตัวเลขของ ตลาดแรงงานนะครับ ยังยังยังคงไม่ถึงเป้านะครับ ยังจะต้องใช้ ยังต้องใช้ระยะเวลาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ในการ ในการศึกษาเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหรือว่ายกเลิกการการใช้ คิว อี นะครับ นี่ก็เป็นข่าวแต่แต่ยังไม่มีตัวเลขออกมานะครับ ว่ามีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนในเรื่องของมูลค่าที่จะทำ คิว อี หรือเปล่านะครับ นี่คือยังไม่มีนะครับ นี่ก็พิจารณาในรอบ สิบสอง เดือนนะครับ อัตราเงินเฟ้อยังคงต่ำต่ำกว่าระดับเป้าหมายนะครับ ก็คือเขาตั้งไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ยังต่ำอยู่นะครับ ก็ตลาดแรงงานนะครับ ยังคงมีคนที่ตกงานนะครับ อยู่กว่า สิบ ล้าน สิบ ล้านตำแหน่งนั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับ เป็นธนาคารกลางของ นิวซีแลนด์นะครับ นี่ก็ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ ใครอยากจะเข้าไปอ่านสามารถเข้าไปอ่านตัว รายงานเต็มได้นะครับ ตัวสรุปคือนะครับ ตัวสรุปจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ คือจะเป็น โอ ซี อาร์ นะครับ หรือว่า หรือว่าเอ่อ official cash rate นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเท่าเดิมนั่นเองไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แอล เอส เอ พี นะครับ โปรแกรม เป็น เป็น lending โปรแกรมนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของให้เงินกู้ยืมนะครับ ให้ ให้เงิน ให้เงินกู้ยืมกับบริษัทเอกชนนะครับ จะคงนะครับ จะคงมูลค่าสูงสุดนะครับ ไว้ที่ หนึ่งแสนล้านนะครับ หนึ่งแสนล้าน นิวซีแลนด์ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ไปจนถึงนะครับ เดือนที่หกนะฮะ June นะฮะ เดือนที่หก ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือกลางปีหน้าเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะยังคง นะครับ เขาเขียนว่า maintain existing นะครับ เอฟ แอล พี condition เอฟ แอล พี condition เป็น เอ่อ lending โปรแกรมอีกอันนึงนะครับ ที่ ที่ตัวนี้จะเป็น จะเป็น จะเป็นเงินทุนนะครับ จะเป็นเงินทุนให้กู้ยืมนะครับ สำหรับธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะครับ ธนาคารกลางให้ ให้ธนาคารพาณิชย์ในประเทศนะครับ กู้ยืมนะครับ ก็คือจะ จะ maintain condition เดิม หมายความว่าจะไม่มีการ จะไม่ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการ การขอกู้นะครับ สำหรับธนาคารพาณิชย์ที่ต้องการจะกู้โปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสองข่าวจากธนาคารกลางนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามาดูกราฟนะครับ จะเห็นว่านิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ เปิดมาก็คือพุ่งขึ้นมาเลยนะ พุ่งขึ้นมาทันทีเลยหลังจากที่มีการ มีการประกาศ Official Cash Rate แล้วก็มีการ Conference นะครับ พูดคุยถึงนโยบายต่อไปที่จะทำกันนะครับ ก็ทำให้ค่าเงินนิวซีแลนด์นะครับ แข็งค่านะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในระดับ มาอยู่ในระดับของแนวต้าน week เลยนะครับ แนวต้าน week ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หก นะครับ แล้วก็ที่ที่ผมวงกลมไว้เนี่ยคือมันจะมีมันจะมีทั้งมันจะมันจะเป็นแนวต้านกว้างๆนะครับ เนื่องจากว่าเราเนื่องจากว่าเราเราจะเห็นว่ามันมีมันมันจะมี high ที่โดดออกมานะครับ อยู่อยู่อันหนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้าห้าหก นะครับ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะหยุดมันจะหยุดตั้งแต่ high high นี้เลยไหมที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดสาม เลยไหมหรือว่ามันจะยังโดดขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้า นะครับ ใครที่ เป็น เป็นแนวถือยาวเทรดยาวนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะ short นะ short แล้วก็ อาจจะทำ martingale ขึ้นไปจนถึง stop loss ข้างบนได้นะครับ ก็คือ gap มันจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบ pip นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถค่อยๆ martingale ขึ้นมาได้นะ ถ้าเกิดมีจังหวะย่อก็ปิดรวบทำกำไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองระยะยาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนิวซีแลนด์ดอลลาร์ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไม่ไม่มีหยุดพักเลยนะฮะ ไม่มีหยุดพักเลยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน point นะฮะ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า มันจะพักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีที่ที่จะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูเราดูค่าเฉลี่ยของการพักของมันนะครับ จะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย pip นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นจุดพักจริงนะ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย pip ก็คือลงมาข้างล่างนี่เลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับใครที่ใครที่เป็นสายเทรดยาวนะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ แม้กระทั่ง เอ ยู นะครับ เอ ยู ก็ time frame week เหมือนกันนะครับ time frame week เหมือนกัน ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ time frame week ตรงนี้ก็จะมีสาม high นะครับ จะมี high ใกล้ๆกันสามอันนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถมองเป็นแนวต้านได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังขาดอยู่นะครับ เอ ยู ยังสามารถวิ่งขึ้นมาได้อยู่นะครับผม ปอนด์ก็เหมือนกันครับ เปิดมาเช้านี้คือช็อกช็อกเลยนะครับ อยู่ดีๆก็พุ่งขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบ pip นะครับ นี่คือเรายัง
อันนี้ช็อกจริงค่ะ
<laughs> เรายังหาสาเหตุไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้คือขึ้นมาแตะ High Week เหมือนกันนะครับ ขึ้นมาแตะ High Week เหมือนกันที่ราคา หนึ่งจุดสี่ แล้วนะ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ โคตรเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ time frame day ขึ้นมาติดต่อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนะ ห้าวันเต็มๆนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากที่มันมีการย่อตัวเล็กน้อยตรงนี้เนาะ นะครับ แต่ปอนด์เนี่ยผม เดาทางไม่ออกว่า time frame แนวต้าน time frame week เนี่ยจะสามารถรับอยู่ไหมนะอันนี้อันนี้เดาทางไม่ออกจริงๆนะครับ ต้องต้องรอดูหน้างานอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่ว่าตัวนิวซีแลนด์เนี่ยเขาค่อนข้างค่อนข้างนิ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงจังหวะเนี้ยในช่วงจังหวะที่มันมีมี gap ระหว่าง high high ต่ำกับ high สูงตัวนี้นะครับสองตัวเนี้ยร้อยแปดสิบ pip เนี่ยถ้าหากว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับ ค่าเงินดอลลาร์หรือว่าอยู่ดีค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาจากมาตรการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ มันจะทำให้ ค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์เนี่ยลงง่ายกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับเพราะว่าค่าเงินนิวซีแลนด์ดอลลาร์ค่อนค่อนข้างนิ่งเนาะ นะครับอ่ะมาก่อนที่เราจะลืมข่าวสุดท้ายไปนะครับข่าวสุดท้ายนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมตลาดโลกนะครับแดงเดือดผ่านมาสองวันนะผมขอเล่าตัวแรกก่อนนะตัวตัวแรกที่น่าสนใจนะจะเป็น Tesla นะครับ Tesla เนี่ย ลบมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆ Tesla เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดดูในตัวกราฟนะครับ Tesla ลงมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับลงมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วลงมาหลุดหลุดราคาเจ็ดร้อยนะครับก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ เขาคาดคะเนกันว่านะครับสาเหตุหลักที่ทำให้ราคา Tesla ลงเนี่ยหนึ่งคือ หนึ่งคือการที่อีลอน มัสก์นะครับไป ซื้อ Bitcoin นั่นเองอยู่ดีเอาเอาเงินของบริษัทไปซื้อ Bitcoin นะเงินของบริษัทเนี่ยจำนวน เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเงินสด เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเนี่ยไปซื้อ Bitcoin นะแล้วก็ Bitcoin เนี่ยราคาตกนั่นเองนะครับ Bitcoin ราคาตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มูลค่า มูลค่าของบริษัทเนี่ยลดลงจากจากการที่จากการที่มูลค่า Bitcoin ร่วงลงอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่สองนะครับคือ Tesla นะครับทำการลดราคานะครับของรถตัวเองนะครับก็คือ จะเป็นโมเดลสามกับโมเดล Y นะครับลดลง สองพัน ดอลลาร์นะครับจากจากราคาที่ขายอยู่ปัจจุบันนะครับนี่คือเหตุผลที่สองนะครับเหตุผลที่สามนะครับก็คือ การที่มีนะฮะมีบริษัทอเมริกันนะครับบริษัทรถอเมริกันหรือว่า หรือว่าเจ้าตลาดเก่านะเจ้าตลาดของรถสันดาป อันเก่านะครับอย่าง General Motors นะครับแล้วก็ Ford นะครับ เข้ามาเริ่มที่จะวิจัยแล้วก็เริ่มทำรถไฟฟ้านะฮะวิจัยวิจัยรถไฟฟ้าออกมาแล้วนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งนะครับยังมี Apple นะครับ Apple ที่ ที่สนใจรถไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็กำลังหา partner ในการทำรถไฟฟ้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่ที่มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีตัว product หรือว่าผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นนะครับเขาก็จะนำถอนถอน ถอน เงินที่ซื้อหุ้น Tesla เนี่ยออกมาก่อนแล้วก็ไปลงทุนในบริษัทที่คาดว่าจะทำธุรกิจด้านรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า <coughs> ถ้าการจากการวิเคราะห์ก็คือมันมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ หุ้นของ Tesla ลดลงนะครับแล้วก็สาเหตุที่สี่นะครับก็คือ ผลประกอบการของ Tesla นะครับ ที่ประกาศออกมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะไม่เป็นไปตามที่ Tesla โม้ไว้นั่นเองนะครับก็คือออกมาน้อยน้อยกว่าน้อยกว่าที่นักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ นี่ก็เป็นสี่เหตุผลนะครับที่ทำให้ ราคาหุ้นของ Tesla นะครับ ลดลงร่วงลงนะครับ หลุด เจ็ดร้อย เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ เค ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่า เอ อาร์ เค เอ อาร์ เค Investment เนี่ยเขาก็จริงๆเขาลงทุนอยู่ในหุ้นหลายๆตัวนะครับ แต่ว่าหุ้นหลายๆตัวที่เขาลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับ Spotify นะครับ หรือว่า ส่วนอื่นนะครับ หุ้นพวกนี้เนี่ย พากันลดลงหมดเลยนะครับทำให้ทำให้ผลตอบแทนหรือว่าหุ้นของ หรือว่าการลงทุนของ เอ อาร์ เค Investment นะครับ ติดลบนะฮะลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ข่าวที่หามาในวันนี้นะครับมาดูที่กราฟกันต่อนะครับ คือแตะ time frame week แล้วยังไงต่อนะครับ ก็คือ นิวซีแลนด์ดอลลาร์เทียบดอลลาร์ที่ผมบอกไปแล้วเนาะ ตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น ยู แคด นะครับ ไม่รู้ทำไมนะ ยู แคด ตรงนี้คือ จริงๆแล้ว ยู แคด อ่า break low นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ย ถ้าเกิดใคร follow ตามที่ผมวิเคราะห์ก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับ แล้วก็ไปปิดที่ไปปิดที่ high พอดีนะครับ นี่คือ นี่คือช่วงที่คุณเจอโรมพาวเวลออกมา พูดหรือว่าออกมาประกาศพอดี อันนี้จะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับ ก่อนที่ก่อนที่คุณเจอโรมพาวเวลจะมานะครับ จะมีการอยู่ดีก็มีการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์เกิดขึ้นนะครับ ก็เราจะสามารถทำกำไรได้นะครับ ตรงนี้นะครับราวๆห้าสิบ pip เนาะวันนี้คาดการณ์ว่ายังไง วันนี้คาดการณ์ผมคาดการณ์นะแล้วก็เดาด้วยนะว่าน่าจะเป็น false breakout นะครับ false breakout เพราะว่า มันอยู่ดีมันหลุดร่วงมา โดยที่ไม่มี ไม่มีการ support ใดๆจากข่าว หรือว่าการ support ใดๆจากการเปิดตลาดนั่นเองนะครับ มัน <coughs> มันร่วงลงมาจากจากการจากการแข็งค่าเอ้ยจากการอ่อนค่าของค่าเงิน dollar index นะครับ โดยฉับพลัน เพราะว่าเช้านี้ครับดอลลาร์ตัวของ dollar index นะครับ อยู่ดีก็อ่อนค่าฉับพลันเลยช่วงเช้านะครับแปดโมงนะครับแปดโมงขึ้นมาปั๊บเกิดอ่าเปิดให้ซื้อขายนะครับ dollar index future นะครับอยู่ดีดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงทันทีเลยนะครับทำให้ตัวของ ราคาของ ยู แคด เนี่ยร่วงลงทำทำ new low ได้นั่นเองนะครับแต่ผมก็มองว่าตรงนี้น่าน่าจะเป็น false breakout นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองเป็น false breakout แล้วเราจะ กดเทรดยังไงนะครับ กดเทรดก็ต่อเมื่อราคาขึ้นมายืน ราคาขึ้นมายืนเหนือนะครับ เหนือตัว low ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองห้าแปดสี่ ถ้าขึ้นมายืนเหนือได้นะครับ เราสามารถกด buy ได้ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ low เดิมนะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ เรากำลังสวนเทรนอยู่นะครับ สวนเทรนอยู่ เพราะว่าเทรนมันเป็นขาลงชัดเจนนะครับ แล้วเรากำลังสวนเทรน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากถ้าหาก เอ่อคุณจำเป็นที่จะต้องยอมตัดขาดทุนนะครับ อย่าอย่าปล่อยให้มันลาก เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเทรนขาลงลงไปต่อเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะหยุดที่ไหนนะครับ อ่ะลองลองมาดูตรงนี้นะครับ อย่างถ้าเกิดเราจะดูว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ย <coughs> ใกล้สุดเลยนะใกล้สุดเลยที่มันเป็นแนวรับแนวต้านที่เห็นชัดเจนของ time frame week เนี่ย อย่างน้อยคืออีกสองร้อย pip นะ ซึ่งมันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะให้มันลากนะครับ ดู time frame day ครับ time frame day นี่คือถ้าเกิด ย้อนไปดูข้างหลังนี่คือแทบไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวของแนวรับเลยอ่ะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ มีตรงนี้นิดนึงซึ่งใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลเนาะปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ดูตรงนี้ครับ เห็นว่าราคามันจะสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามตามราคาของน้ำมันนะครับ ช่วงเกาะนะครับ เนี่ยก็ต้องหวังหวังให้วันนี้นะฮะวันนี้หรือว่าแล้วก็ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับ ดอลลาร์ dollar index เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ หรือไม่ก็เป็น sideway up นะครับ ถึงจะถึงจะสามารถดันให้ราคาของ ยู แคด เนี่ยสามารถอ่าขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ทองนะฮะ ทองเมื่อวานเมื่อวานคือผมบอกให้กด short นะครับ ตามโซนที่มีอยู่ใช่ไหมครับ ตามโซนที่มีอยู่ก็คือโซนที่มัน touching นะครับ ตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ ให้โซนกว้างๆว่าเวลามันพักตัวเนี่ยมันจะพักตัวโดยโดยราวๆเจ็ดสิบเหรียญนะครับ ตอนนี้มันพักตัวขึ้นมาห้าสิบแล้วก็ขึ้นมาถึงเจ็ดสิบเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ ราคา หนึ่งจุด เออไม่ใช่ละ ไม่ใช่หนึ่งจุดต้องเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับราวๆนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวาน เมื่อวานเราทำการ short โดยที่ เราตาบอดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแนวรับแนวต้านจริงๆมันอยู่ที่ไหน แต่วันนี้เขาทำแนวรับแนวต้านให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือ เมื่อวานสูงราคาสูงสุดคือ หนึ่งแปดหนึ่งห้าจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราง่ายแล้วเรา set stop loss ง่ายจากที่เราจะต้อง stop loss โดยที่แบบ แบบต้องคาดเดาเอาว่าราคาอยู่ตรงไหน อย่างอย่างเช่นแบบเมื่อวานผมบอกให้ short แล้วก็ ให้ให้ให้รอดูราคามัน stop loss ต้องแบบ เกิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เราเราเห็น high ชัดเจนแล้วว่า high เมื่อวานที่มันทำขึ้นมาครับคือ หนึ่งแปดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะ short ต่อในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเกิน หนึ่งแปดหนึ่งห้า ขึ้นไป stop loss stop loss ทันทีเลยนะครับ แล้วก็เราไปรอดัก short ใหม่ นะฮะดัก short ใหม่ในโซนของ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ สิบห้า เหรียญนะครับเนี่ยครับโซนเนี่ยสามารถ short ได้เลย ตรงนี้นะครับ การจะ short นะครับ การจะ short แน่นอนว่า เรากำลังสวนเทรนอยู่เหมือนเดิมนะเรากำลังสวนเทรนอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นมาถึงตรงนี้ได้จริงนะครับ การที่เราจะ short เราต้องให้มันขึ้นมาทำ high ก่อนครั้งแรกนะฮะขึ้นมาทำ high ครั้งแรกเสร็จปั๊บ แล้ว ต้องหาจังหวะต้องหาจังหวะที่มัน มันย่อตัวนะครับ อันนี้ผมหาเคสตัวอย่างให้เป็นแบบเมื่อวานแล้วกันนะครับ ผมจะซูม มาให้ดูราคาของเมื่อวาน การที่เราจะ short ราคา โดยโดยใช้โดยใช้รูปแบบของเมื่อวานเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือราคาขึ้นมาทำ high แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเรารอให้มันย่อลงมาก่อน เสร็จแล้วมันจะมีจังหวะที่มัน retrace retrace ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราถึงจะกด short นะครับ เราจะกด short จังหวะสองแบบนี้นะครับ เราจะไม่เดาว่าราคาขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่แล้วกดนะครับ เราจะ short จังหวะสองเท่านั้นนะครับ นี่คือหลักการนะครับ สามารถใช้วัดใช้ Fibo วัดแบบนี้ก็ได้นะครับ <coughs> จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Fibo วัดแบบนี้ เราจะได้ทั้งจังหวะราคาที่ดีที่สุด แล้วก็ ที พี ที่ดีที่สุดด้วยนะ เพราะว่าร้อยร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดของ ของ Fibo เนี่ยแทบจะเป็นราคาต่ำสุดที่มันลงมาเมื่อวานเลย เป็นเป็นไส้เทียนเป็นเข็มด้วยนะครับ ใครที่ วางวาง ที พี ไว้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้วาง ที พี ไว้ก่อนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสักประมาณเหรียญหนึ่งนะครับ นี่คือจะเป็นการการันตีว่าโดน ที พี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าราคานะครับ ถ้าหากว่าราคานะครับ ขึ้นไปทะลุทำ new high ขึ้นมาปล่อย เราต้องปล่อยมันไปก่อนนะครับ ให้มันขึ้นไปทำ new high เสร็จปั๊บ รอมันย่อลงนะครับ เสร็จแล้วย่อขึ้นอีกรอบนึงเราถึงจะกดนะครับ โดย <coughs> โดยการที่เราจะกดนะครับ กดตามระยะ Fibo ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนตอนที่มันตอนที่มันเริ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรารอเลยครับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ห้าสิบ สามสิบแปดจุดสอง ยี่สิบสามจุดหก นะครับ แนวพวกนี้สามารถดัก short ได้หมดเลยนะครับ แต่ต้อง manage <coughs> manage lot ดีๆนะครับ แล้วก็พอมันถึง stop loss stop loss เราต้อง stop loss เลย high ไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซอยออเดอร์เป็นสี่ออเดอร์นะครับ หกสิบจุดแปด ห้าสิบ สามสิบแปดจุดสอง ยี่สิบสามจุดหก นะครับ แล้วเราต้องการจะ loss แค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ เราต้องเราต้อง manage order ให้ดีนะครับ สมมุตินะ อันนี้คือนี่คือสมมุติว่า สี่ ออเดอร์นี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุ high ขึ้นมา เราต้อง loss แค่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะมี <coughs> เป็นเรื่องของการคำนวณหรือว่า management ของ lot แล้วนะครับผม ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวที่น่าเทรดของวันนี้เราจะมีทองกับ ยู แคด นะฮะทองกับ ยู แคด ที่ที่น่าจะเป็น day trade ของวันนี้ได้นะครับ ส่วน เอ็น ยู อ่ะน่าสนใจแต่ว่าคุณต้องรอเพราะ เอ็น ยู เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างช้านะครับ ค่อนข้างช้าเดี๋ยวเราอัปเดตเป็นวันต่อวันนะ เอ็น ยู เนี่ยผม mark ไว้แล้วว่าน่าน่าจะต้องเข้ามาเทรดนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ค่อยไปอัปเดตกันวันหลังนะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ กราฟนะครับ แล้วก็อ่านข่าวจาก ATFX นะครับ ประจำวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ